หน่วยงานในสังกัดกระทรวงอวนะคะได้รับการสนับสนุนจากกองทุนส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมในการออกแบบเรือกู้ภัย Wi-Fi นวัตกรรมช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมพร้อมรับมือได้เมื่อภัยมาค่ะ ภาพที่คุณผู้ชมกำลังเห็นนี้นะคะก็คือเรือกู้ภัย Wi-Fi นวัตกรรมช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมของไทยผลงานนวัตกรรมที่เกิดจากความร่วมมือกันของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมโดยเฉพาะหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่และมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์พร้อมได้รับการสนับสนุนจากกองทุนส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเรือลำนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ความต้องการในการสื่อสารและเข้าถึงข้อมูลของผู้ประสบภัยในพื้นที่ที่ขาดแคลนสัญญาณอินเทอร์เน็ตโดยเฉพาะในช่วงเกิดภัยพิบัติเช่นน้ำท่วมค่ะ
ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์สมเกียรติสุทธิยาภิวัฒน์หัวหน้าโครงการวิจัยก็บอกว่านะครับโดยเรือกู้ภัย Wi-Fi ก็เป็นเรือที่ต้นทุนไม่สูง การใช้งานไม่ซับซ้อนดูแลรักษาง่าย และมีคุณลักษณะพิเศษของเรือท้องแบนที่สามารถใช้งานได้ในพื้นที่น้ำตื้น 20-30 เซนติเมตร สามารถรองรับน้ำหนักบรรทุกได้ 40 กิโลกรัม การติดตั้งอุปกรณ์เชื่อมโยงสัญญาณ Wi-Fi ในรัศมีไม่เกิน 30 เมตร มีการติดตั้งกล้องวงจรปิด มีแบตเตอรี่ที่สามารถใช้งานได้ต่อเนื่อง 4-6 ชั่วโมงนะครับ มีอุปกรณ์เก็บประจุไฟฟ้าจากระบบโซลาร์เซลล์ที่สามารถจ่ายไฟสำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือได้ 12 เครื่อง พร้อมกับชุดสวิตช์ safety เพื่อความปลอดภัยตอบโจทย์การใช้งานในช่วงของโดยเฉพาะเรื่องของไฟฟ้าในช่วงน้ำท่วมนะครับ ซึ่งมีภาวะติดขัดเรื่องการจำหน่ายไฟฟ้าทำให้สามารถสื่อสารกับภายนอกได้อย่างดีครับ
พอในเวลากลางคืนน่ะเวลาเราเดินทางเข้าไปในพื้นที่ในตอนน้ำท่วมอ่ะ ทุกอย่างมันจะมืดนะครับเพราะกระแสไฟฟ้าถูกตัด เราจะมีระบบไฟสปอตไลท์ครับนำทางจะมีไฟฉุกเฉินนะครับ เป็นไฟกระพริบสีแดง เพื่อส่อง บอกตำแหน่งนะครับของเรือนะครับ เพื่อให้เกิดการระวังขึ้น แล้วก็จะมี Wi-Fi ครับระบบอินเทอร์เน็ต คนที่อยู่ในรัศมี 30 เมตร สามารถใช้ระบบอินเทอร์เน็ตจาก Wi-Fi ของเราได้นะครับ โดยไม่ต้องพึ่งพา Wi-Fi จากเสาของ สื่อสารนะครับ แล้วก็จะมีระบบไซเรนนะครับ เป็นลำโพงเพื่อกระจายเสียงนะครับ เพื่อเรียกให้แจ้งเตือนให้พี่น้อง มาได้รับความช่วยเหลือ สามารถใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ที่เป็น 220 โวลต์ เช่น ต้มน้ำร้อน หุงข้าว เพื่อช่วยในกรณีที่อยู่ในพื้นที่นะครับ